สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Messenger ของ Facebook นะคะ หลังจากที่เราปล่อยไอคอนรูปห่วงใยหรือว่ารูปกอดหัวใจของ Facebook มาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการที่ Messenger ของ Facebook นะคะเขาปรับเปลี่ยนไอคอนรูปหัวใจนะคะ เป็นรูปหัวใจสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นใหม่ของเขาค่ะ ก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไอคอนตัวนี้ยังไม่ขึ้น ก็ให้เรามาที่ Play Store นะคะ เพื่ออัปเดต Messenger ของเราค่ะ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ ถ้าเราอัปเดตแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรใหม่ Messenger ได้อัปเดตแสดงความรู้สึกรูปหัวใจเพื่อให้คุณส่งความรักถึงเพื่อนๆได้มากขึ้น ขณะที่อยู่ห่างไกลค่ะ ก็คือรูปหัวใจสีม่วงตัวนั้น ก็เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชันตัวนี้นะคะ 263 ตัวนี้ค่ะ ของปุ้ยเพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่ 2 นะคะ พฤษภาคม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้รูปหัวใจสีม่วงกันเลยค่ะ ก็ให้มาที่แอป Messenger นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เรามาเลือกแชทของเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เราต้องการส่งหัวใจตัวนั้นนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็ให้เรามากดข้อความตรงใดตรงหนึ่งอะค่ะที่เราเคยส่งหาเพื่อน ปกติตัวไอคอนเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือรูปหัวใจตัวนี้ให้เรามากดแช่ตรงรูปหัวใจตรงนี้ค่ะ กดแช่แล้วก็ปล่อยนะคะ ก็จะมีข้อความอันนี้ขึ้นมาก็คือเปลี่ยนไอคอนรูปหัวใจ เราได้อัปเดตไอคอนรูปหัวใจเพื่อให้คุณส่งความรักให้เพื่อนๆได้มากขึ้น ระหว่างที่อยู่ห่างกัน คุณสามารถกดไอคอนรูปหัวใจค้างไว้เพื่อเปลี่ยนกลับเป็นรูปหัวใจแบบเดิมได้ทุกเมื่อ ก็ให้เรามากดที่ใช้หัวใจแบบอัปเดตใหม่นะคะ หัวใจอันนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ จากเมื่อกี้ที่เป็นรูปสีชมพู ก็กดส่งได้ปกติ ไอคอนเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการกลับไปใช้ไอคอนแบบเดิมก็เหมือนเดิมอะค่ะ ให้เราคลิกไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มากดแช่ที่รูปหัวใจค่ะ แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าใช้หัวใจรูปแบบเดิมค่ะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ได้เนาะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตเจ้าตัวไอคอนของ Messenger ล่าสุดนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้นะคะสำหรับไอคอนรูปห่วงใยตัวนี้ค่ะ เพื่อส่งความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เราห่วงใยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ